ว่าไงสร้างล้างผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้ เราอยู่กับ game Age of Empires Definitive Edition ยุคสมัยจักรวรรดิภาคทำขั้นสุดท้ายนะหลังจากที่เราได้จบภารกิจที่เท่าไหร่แป๊บหนึ่งขอดูก่อนหลังจากที่เราได้จบภารกิจที่ อ๋อมันไม่บอกผม1 2 3 4 5หลังจากที่เราได้จบภารกิจที่5ไปเรียบร้อยต่อไปเราจะไปต่อกันที่ภารกิจที่6กันเลย The Hurricane จริงๆภารกิจมันไม่ได้ชื่อ The Hurricane นะ แต่ว่ามันเป็น cutscene มันชื่อ The Hurricane เฉยๆแล้วก็ไม่รู้ภารกิจจริงๆมันชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีที่ชื่อคลิปโอเค มอร์แกนเดินทางไปที่ฟลอริดาแต่เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องพายุเฮอริเคนเอาไว้ ไอพายุบ้านเนี่ยมันพัดผ่านมาเหมือนมันโกรธแค้นอะไรสักอย่าง ทำเอาอาณานิคมในชิบหายไปวอดไปหมดเป็นพายุที่พวกอัศวินไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต พวกเราอาจจะต้องรอที่ท่าเรือสักนิดนึงนะจนกว่าเราจะเดินเรือได้นะ เป็นไปไม่ได้เราจะต้องออกเรือเดี๋ยวนี้ถ้าจะออกเรือในสภาพแบบนี้นะภาวนาให้ว่ายน้ำได้สัก1,000 ไมล์ละกันที่โชคดีแค่ไหนได้ที่หลุดมาจากเฮอริเคนบ้านั้นได้นะ พูดถึงเฮอริเคน โอ้มอร์แกนแบล็ก งั้นโลกใบใหม่ยังไม่ได้ฆ่าเจ้าสินะ เจ้าได้ยินอะไรมาเกี่ยวกับฟลอริดามั่งฮะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าเด้ ถบไม่เอานะเจ้าส่งเรือข้าจมทะเลไปแล้ว ตอนนี้เจ้ากำลังติดหนี้ข้าเรื่องที่นี่อยู่นะ จะตามเรือสมบัติไปอย่างนั้นเหรอ ใช่เราจะตามพวกสเปนิชไปแต่เราไม่ได้ต้องการทองพวกมันถ้าเกิดเจ้าพาเราไปที่ฟลอริดาทองเป็นของเจ้า <laughs> ฉันชอบไอเดียนี้จริงเลยที่พวกอัศวินอย่างเจ้าเนี่ย จัดการพวกสเปนิชแล้วก็ให้ฉันได้ปล้นเนี่ยฉันชอบจริงนะแต่ฉันไม่คิดว่าเจ้าจะทำงานนี้ได้นะเจ้าคิดว่าเจ้าทำได้งั้นนะโจรสลัดจากพวกเจ้านำสกปรกแล้วก็อดอยากสู้ตัวต่อตัวกับทหารสเปนยังไม่กล้าเลย ก็ถูกของเจ้านะ แต่ฉันน่ะ ฉันมีนิสัยที่ไม่ชอบล่องเรือกับพวกอัศวินน่ะ แต่ข้าจะให้เจ้ามาล่องเรือกับข้าก็ได้แต่เจ้าต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนนะ พิสูจน์ตัวเองก่อนที่จะมาขึ้นเรือของข้าแล้วข้าจะพาเจ้าไปที่ฟลอริดาโอเคปะ สร้างชื่อเสียงของข้าให้กว้างไกลน่าจะช่วยให้ลิซซี่นั้นพอใจได้ทางสร้างชื่อเสียงของพวกเรากัน ปัญหาคือเฮอริเคนยังอยู่เหมือนเดิม เราจะไม่มีทางได้เรือมาจากมอลตาแน่นอน100% คือปัญหานี่คือเราจะท่านครับ ชนพื้นเมืองกำลังโจมตี settler อยู่ในพื้นที่นี้ครับ เราจะต้องปกป้องประชาชนพวกนั้น อันหนึ่งคือเราจะต้องมาพิสูจน์ตัวตนพิสูจน์ตัวเองให้แม่สาวโจรสลัดคนนี้รู้ว่าเราเหมาะสมที่จะล่องเรือไปกับนาง ซึ่งปัญหาคือเราจะต้องมา ปกป้องเมืองนี้หรือไงผมขอดูภารกิจเมื่อกี้หนึ่งผมไม่ทันได้อ่าน 8,000 experience 8,000 มันไม่ได้ยากนะแต่แค่ว่ามันภายใน24 นาที ก่อนที่พวกนี้มันจะไปฟลอริดากันให้ตายเถอะ คือเราจะทำไง
Thank you, friends. Please make yourselves welcome to anything you need in Havana.
นี่แปลว่าถ้าเกิดเรา
The blowgun warriors do not fight well against cavalry. We should build a stable and trade more.
เอาที่บ้านเมืองกลายเป็นของเราแล้วอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมบริหารจัดการกำลังพลกัน
I'm told the Caribs have cut off Havana's trade from the rest of Cuba. We should secure that area and rebuild a trade post for them. But let's be cautious in case there are more hostile natives.
อ่าฮะ คือหนึ่งผมมองว่ามันจะต้องมีtrading post แน่นอน คือหนึ่งไม่ใช่เลยนะ ที่ผมตั้งใจจะพูดก็คือตัว trading post เนี่ยเป็นอะไรที่มันจะทำให้เราสามารถหาประสบค่าประสบการณ์ได้ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวผมขอไอ้พวกนี้ไปสำรวจเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะได้ส่งมอร์แกนไปสร้างไอ้นี่ สร้างสิ่งที่เรียกว่า trading post ตรงนี้ แต่พวกคาลิบอยู่เพียบเลยปัญหา แต่ณส่วนนี้มันฝั่งนี้มันไปได้ไหมถ้าไปได้ก็จะลองไปส่องๆดูก่อน เดี๋ยวผมมีท่าเรืออยู่ไหมเนี่ย ท่าเรือท่าเรือท่าเรือ เดี๋ยวอันนี้มันของพวกโจรสลัดอยู่หมดเลยงั้นนะโอเค
Commandement.
ตอนนี้ตัดไม้4หาแร่4อยู่ก็มีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอ ดูสภาพตัวเองก่อนว่าผมจะไปรอดขนาดไหน แต่นี่มันของอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอ๋อของ Spanish โอเค พอตรงนี้อาหารต่อไปก็จะเป็นตัดไม้ เดี๋ยวผมงอคนตัดไม้ก่อนแป๊บนึง แต่นี่ไม่น่าจะช้าอยู่ แล้วก็ มันไม่มีนี้ผมเลยนี่หว่า มันไม่มี barrack ให้ผมเลยเดี๋ยวพอมีอยู่มีอยู่โอเค ทีนี้ barrack โอเค ผลิตอาหารแล้วก็มอร์แกนเก็บสมบัติกัน พอเสร็จปุ๊บ หลังจากตรงนี้เราจะสร้าง trading post แล้วเราก็จะให้พวกนี้ออกสำรวจกันนิดนึงกัน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น้อยนะเนี่ย ไม่น้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับก่อน กลับก่อน เดี๋ยวคาลิบมันออกมาขนาดนี้น่าจะ น่ากลัวพอสมควร ที่ผมคิดอยู่ตอนนี้นะ ที่ผมคิดอยู่ตอนนี้คือผมอยากจะเอาทหารม้า เพราะคาลิบมันน่าจะแพ้ทหารม้าอย่างที่มันบอกไว้ข้างต้น เดี๋ยว ตอนนี้มีคนตัดไม้4 3 4 6โอเค เดี๋ยวขอหนึ่งคนก่อน อ่าฮะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มา
Yes. For yes.
ด้วยหนึ่งเดี๋ยวขอสร้าง stable แล้วก็เดี๋ยวเตรียมงอกทหารม้าไปตีกับพวกคาลิฟเพราะว่ามันน่าจะดีสุดละ พอนี้เสร็จปุ๊บคือหนึ่งด้วยความที่ว่าเกมมันเป็นเกมช้าไงใน story mode game ที่เคลื่อนอยู่นะตอนเนี้ย ที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้มันเป็นเกมช้าเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ค่อยทันใจผมสักเท่าไหร่ปกติผมเล่นเอเมาผมเล่นเกมเร็วไงทุกเกมวางแผนผมเล่นเกมเร็วหมดแต่ว่ามัน พอมันเกมช้ามันก็เลย ขัดใจผมนิดนึงอะนะ ใจร้อนต้องความว่าใจร้อนด้วยวัยรุ่นสักก็วัยรุ่นอะนะ เสร็จปุ๊บทีนี้ น่าจะเก็บได้ ตีกระเสือตีอะไรพวกนี้หนึ่งแล้วก็ผลิตทหารมาไม่พออาหารไม่พอให้ตายเถอะ อ่าฮะ คงไม่มีการโจมตีเนื่องๆนะตรงนี้โอเคยัง
Commandment.
ทีนี้ปัญหาคือผมจะต้องเอาค่าประสบการณ์ให้มันถึง 7,000 ก่อนที่ ตัวเนี้ยอลิซาเบธแล้วอะไรอลิซาเบธใช่ป่ะอลิซาเบธแรมซี่จะเดินทางไปยังฟลอริดาเพราะฉะนั้น ผมต้องเอาทหารมาอย่างยิ่งยวดซึ่งตอนนี้ผมแม่งไม่เดี๋ยวแล้วผมเอา เดี๋ยวส่งของไม่ได้ให้ตายเถอะ
Ready. Yes.
ได้ถ้าพวกนายทำงี้กับเราก็ได้แต่ ไม่มีอันนี้ให้ด้วย
Recht.
ไม่มีเรือให้ตายเถอะแล้วจะไปเกาะนี้กันยังไงกัน
Commandment.
ได้เล่นอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวมาทางนี้กัน คือหนึ่งตอนนี้ผมอยากหาที่อยู่ของพวก native มากเลยแต่ผมหาไม่เจอนั่นคือปัญหา ตอนนี้เสร็จปุ๊บตัดไม้น่าจะโอเคอยู่ แต่ตอนนี้อาหารมันขึ้นช้ามากเลยปัญหา โอ้โห เดี๋ยวอะไรจะเยอะกว่านี้ผมว่าตายแน่นอน 100% โอ้โหเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนหนีหนีสิหนี อันนี้คือเยอะจริงเยอะน่ากลัวเดี๋ยว ให้ตายเถอะ crossbowman เมื่อกี้ออกมาเยอะหายไปหมดเลย ได้โรเดโลต้องมาแหละโรเดโลต้องมาจัดการแล้ว คือพวกนี้มากันเยอะมากเลยแล้วมันยิงคนดีด้วยนะประเด็น
Yes.
คือ ยิงกับม้ายังไงไม่รู้แต่พอยิงกับคนเนี่ยคาลิบแม่งยิงดีมากแล้วก็ประชาชนมึงเข้าไปด้านใน
Yes. Recht. Forster. Imen. Igual. Yes.
ใช่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะล้มเหลวพอสมควร
Recht. Imen. Yes. Recht.
เพราะว่าทรัพยากรก็ขึ้นช้าแต่ไม้มันขึ้นเร็วให้ตายเถอะเพราะมีอัปเกรดไง ใช่เนี่ยโดนลุมอยู่ขนาดนี้ให้ตายเถอะ แล้ว คือประเด็นคือตอนนี้อาหารไม่มีเดี๋ยว โรเดโลก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่รอดได้ขนาดนั้น คือจริงๆอยากได้ม้าไง อยากได้ม้าแต่ว่าเนี่ยคุณเห็นสภาพผมไหมคุณเห็นสภาพผมไหมตอนนี้ให้ตายเถอะ นี่แล้วอาหารก็ขึ้นช้าไอ้ ยังไงเนี่ยนี่แปลว่าผมต้องมาสแปมอันนี้ใช่ไหม งั้น
Command. Imen. Igual. Yes. Tillier.
ทีนี้ผมก็ต้องมาลุ้นว่าตรงนี้มันจะอยู่รอดเปล่าเพราะทหารม้าเมื่อกี้ก็ไม่น้อยนะ เพราะทหารม้ามาตีไก่พวกนี้ไม่น้อยนะแต่ว่ามันหายไปเยอะมากเลย คือหนึ่งอย่างว่าแหละคาลิมยิงคนดีมากไอ้พวกยิง ลูกธนูคือยิงคนดีจริง แต่คือก็ดีเกินไปไงปัญหาจนผมเนี่ย
Yes.
เอามันไม่อยู่อ่ะคิดเข้าใจไหม ตอนนี้ผมเอาพวกมันไม่อยู่และผมก็ไม่รู้จะผลิตอาหารกันยังไงให้มัน และการอัปเกรดยุคถามมันทำได้มันทำได้แต่ว่าเนี่ยคือเข้าใจว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรที่มันไม่มีอะไรที่แบบมันเข้ากระจิกกระใจผมเลยไงคือแบบมันช้ามากตอนนี้ เห็นไหมคลิปมันตีบ้านแล้วไอ้ตายเถอะ กูเห็นนี่ไหม กูเห็นความอภิยศหดโซนี่ไหมอลิซาเบธจ๋ามาช่วยงานกันหน่อยสิ ตรงนี้มาช่วยงานกันหน่อยเห็นไหมเนี่ยกำลังจะโดนตีตายกันอยู่แล้ว
I hear you've done quite a bit of good here, Morgan. Now I want you to do a favor for me.
อะไรเนี่ยจะขออะไรอีก
This native boy next to me needs safe passage back to his family on that nearby island. Find the natives that stole his canoe.
คือต้อง
Once you have it, use it to get to the island.
นั่นคือยังไงนะ คือต้องทำอะไรตรงนู้นแล้วตอนนี้เราคือตอนนี้ช่วยกันบ้านก่อนตอนนี้เราต้องกันบ้านอย่างด่วนจีไม่งั้นได้โดนคลิปเผาบ้านพังได้เลยเห็นไหมให้ตายเถอะ จะมีแต่อะไรเดีย ให้ตายสิชีวิต อาหารก็ไม่พอนู่นนี่นั่นมีปัญหาเยอะแยะมากมาย เราจะทำยังไงกันล่ะให้ตายเถอะ ตอนนี้ผมกำลังเจอปัญหาที่แบบยิ่งใหญ่อย่างสุดโต่งตอนนี้ผมกำลังเจอคลิปเผาบ้าน คลิปมันมาเผาบ้านพวกเองใช่ทีนี้พอจะเจอยิงเสร็จปุ๊บกลับบ้านยังด่วนจี ใช่แล้วคนงานของผมก็จะตาย ไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่สามารถอยู่เคียนได้แล้วไม่รู้ไอ้พวกนี้มันมาจากไหนกัน โอ้ให้ตายสิ ถามว่ามีอะไรที่มันอุดซูเนี่ยก็เยอะแยะเลยเขาบอกไว้กันอ่าฮะ คือหนึ่งอันนี้ต้องภาวนาให้สิ่งที่เรียกว่าไอ้บ้านหลังเนี้ยมันค่อยเดี๋ยวเข้าบ้านไปก่อนสิ ให้ตายเถอะรีบออกมาจริง ทีเนี้ย stable ก็ไม่อยู่ไม่รู้จะตียังไงด้วยอ๋อไอ้พวกมอร์แกนผมก็กำลังตายอยู่ตรงนี้ชีวิตในผมในภารกิจนี้อัปปีจริงๆบอกเลย โอ้ยตายเถอะ ใช่แล้วผมเหลือเวลาอีกประมาณ12 นาทีมันจะถึง 8,000 ได้ยังไงกัน ให้ตายเถอะ นี่ผมอุตส่าห์เกียรติเป็นรถม้าแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเอาไงมอร์แกน ขึ้นขึ้นลงลงเอายังไง ให้ตายเถอะ ชีวิตนายน่าสงสารจริงๆอ่าฮะใช่ น่าจะอยู่รอดเดี๋ยวแป๊บนึง ในกรณีถ้าเกิดอยู่รอดอย่างนี้ไปกลับไปทำงาน
Ready.
ใช่กลับไปทำงานเสร็จปุ๊บทีนี้เดี๋ยว
Yes.
คุณอะไรเดี๋ยวมันเหลืออะไรเยอะแยะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรวบกัน ถ้าตรงนี้มี10เราจะเอา10คนนี้ไปตัดไม้ตรงส่วนนี้ เอาตรงนี้มีไม้อยู่ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีพวกเก็บแร่อยู่ไม่ใช่วะแป๊บหนึ่งไอ้พวกนี้มา10แล้วไอ้พวกนั้นก็มา10ทีนี้มันไม่มีคนเก็บ มีเก็บไม้ไปแล้วแล้วก็ ใช่ฝั่งนู้นก็เลยจะตายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรีบไปช่วยกันก่อน ขอไอ้หนึ่งนายจากนั้นเดี๋ยวทางนี้มาสร้าง stable ออกให้ก่อน เอาขึ้นมาเรื่อยๆโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไม่น้อย ไม่น้อยเลยเนี่ย ได้แปลว่าน่าจะมีมาบุกเพิ่มแต่เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราผลิตเราสร้างตัวนี้ก่อนได้ไหม สร้างตัวนี้ไว้เสร็จปุ๊บเพราะว่าไอ้พวกนี้มันลงมาน่าจะมาทำลาย trading post ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่อย่าทำลายเดี๋ยวภารกิจจะไม่ผ่านเอาโอเคนะ แล้วก็มอร์แกนผมแม่งก็ขึ้นขึ้นลงลงตายไม่ตายแหละอ๋อ มันมีคนคุมอยู่ตรงนี้4ไม่น่ามีปัญหาแต่เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว คลิปปะทะคอสโบแมนดูซิว่าอะไรจะชนะ น่าจะสูสี น่าจะพอสูสีกันอยู่
Keep pushing, men. Only 10 minutes until Lizzie sets sail.
ใช่เรามีเวลาอยู่10 นาทีแล้วคาลิบกำลังจะตีบ้านบอกเองแตกให้ตายเถอะ แล้วตอนนี้อาหารผลิตแบบชิบหายไปวอดมากตอนนี้ แบบชิปใช้คำว่าชิบหายไปวอดแบบของแท้เลย
Yes.
เพราะว่าทหารม้าผมก็กำลังจะตายอีกเยอะแยะมากมายยังดีมันไม่ทำลายมันไม่ยิง settler ผมยังพอโอเคอยู่ทีนี้แต่พอเสร็จปุ๊บเราจะ
Yes.
ขึ้นเรือแคนูเดี๋ยวมอร์แกนตื่นก่อนมอร์แกนตื่นก่อนเองต้องไปกับข้ามอร์แกน
Ready.
ตอนนี้เหลืออีก10 กว่านาทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอ้พวกนี้กลับไปทำงานกัน อ๋อ เดี๋ยว น่าจะมาโดนยิงอย่างนี้ไม่ได้แคนูพังอาชิบหายไปวอดหมด โอ้โหจะตายเสีย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแคนูกลับไปอยู่ฝั่งนู้นหลบไปอยู่อ๋อแปลว่ามันขึ้นมาจากฝั่งนี้โอเค พวกนายเล่นกับเราอย่างนี้เนอะคาลิบให้ตายเถอะ
Command.
เราพยายามจะผูกมิตรกับนายแต่นายมาสังหารพวกเราอะไรกัน
Yes.
นายต้องการอะไรจากเราคาลิบ ใช่แล้วก็มอร์แกนผมก็ยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้ให้ตายเถอะ เดี๋ยวผมส่งทหารม้าไปสักหนึ่งคนเอาคนที่เลือดน้อยที่สุดขึ้นมาบนนี้และดูว่าเราจะสามารถไปผูกมิตรกับสิ่งที่เรียกว่า นู่นได้ไหม The Lost Curse of Havana มันคือสิ่งใดกันเดี๋ยวอ๋อมีพวกนี้อยู่
Ewall. Yes.
อ๋อฮะมีพวกนี้อยู่เดี๋ยวเปิดสำรวจก่อนนี่แล้วก็แคนนูหนีกัน
Ewall. Yes. Ewall. Yes.
แคนนูหนีเพราะเราจะเป็นต้องใช้พวกนาย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไอ้พวกนี้มากัน
Yes.
ทหารม้าขึ้นไปตอนนี้ทหารม้าคือจำเป็นกับชีวิตผมมากเลยเพราะว่า คาลิบมัน คือ โดยเบื้องต้นนะทหารทุกนายอ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ได้มีหน้าที่ในการโจมตีทหารม้าคือยังไงมันก็แพ้ทหารม้าแหละเพราะว่าทหารม้ามันตีดีไงตีคนดี แต่ว่าคือเราจะทำไงกับพวกนี้เดียวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอ๋อเรามี มันจะไปเป็นพวกเราอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอคนสักหนึ่งคนแล้วกันไปสร้าง trading post ตรงนู้น พวกนายจงฆ่าพวกมันให้สิ้นซากอย่าเหลือชิ้นดีไอ้พวกนี้มันมา ฆ่าพวกเรา แล้วมันก็ทะเลาะกับมอร์แกนอยู่ตรงนั้นมอร์แกนแม่งก็นอนอยู่ตรงนั้นสบายเลยนะโอเค รอ trading post เสร็จก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ตอนนี้คือไม่รู้ว่าผมจะทำภารกิจไอ้พวกนี้ได้ทันหมดนะเพราะว่า ค่าประสบการณ์ผมน่าจะ ถึง 8,000 ก่อน ที่เวลามันจะหมด โอเคเดี๋ยวอ๋อตรงนี้เหรอ โจรสลัดนี่มันโจรสลัดเดี๋ยวพวกนายไม่ได้อยู่พวกเดียวกับลิซาเบธอย่างนั้นนะโอ้ยนี่โอ้โหปืนใหญ่ปืนใหญ่ falconet อยู่ทางโน้นพวกเองตายหาแน่นอน 100% บอกเลย ใช่ไอ้พวกนี้ตายหมดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเอาสิ่งนั้นกลับมาได้ เออว่ะทำไมเราไม่เอาไอ้นี้วะ น่าจะเอาสิ่งที่เรียกว่า เอา ชาวบ้าน ชนพื้นเมืองไปตีกับไอ้ส่วนนู้นน่าจะโอเคสุดแต่คือมันสร้างช้าแท้ว่ะ คือพวกนายสร้างช้ามากเลยพวกนายรู้ตัวไหมเนี่ย เออลืมไป game มันไม่ได้เร็ว อยากมันมีตั้งค่า game ไหมผมอยากตั้งค่า game ให้มันเร็วมากเลยผมรู้สึก ตะขิดตะขวงใจมากเลยตอนนี้ อ๋อเดี๋ยวอ๋อมีแร่อยู่ข้างในโอเค นี่ตัดไปกัน ตรงนี้มี8ตัดไม้ตรงส่วนนี้บอกว่าพวกนายคงไม่โดนคดีฆ่าตาย ใช่พวกนายโดนฆ่าตายแน่นอน 100% โดนฆ่าแน่ๆใช่พวกมันมาเยอะขนาดนี้แล้วทหารมาพวกเรากระจอกขนาดนี้ให้ตายสิ แล้วพวกนายจะสร้างเสร็จได้หรือยัง game นี้ก็หัวร้อนพอๆเลยเนี่ย อ๋อใช่สร้างเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาไอ้พวกนี้มาไงคืออย่าบอกนะว่าต้องเอามอร์แกนมา น่าจะใช่น่าจะต้องเอามอร์แกนเข้าไปเพื่อที่จะเอาไอ้พวกนี้มาเป็นพวกใช่ไหม เดี๋ยวเรามารับแล้วใจเย็นมอร์แกนเรามารับแล้วเรามารับนายแล้ว นายใจเย็นๆก่อนเราเอาแคนูมารับนายแล้วไอ้เรือลำนี้ก็เกือบจะพังกันแหละ คือถ้าเกิดพวกนี้เป็นพวกเราเนี่ยคือเราใช้ได้สะดวกสบายเลยนะ แต่ไม่รู้มันเป็นหรือเปล่าไงปัญหา อ๋อถ้างั้นลงไปมอร์แกน ลงสิโอเค เราเสร็จปุ๊บไอ้ตรงนี้ผลิตได้ไหม ใช่ถึง 8,000 พอดี
Morgan Black. You've made quite a name for yourself around here.
ใช่ก็จริงอะแต่ เดี๋ยว มอร์แกนอ๋อพามอร์แกนไปหา ลิซซี่อ่ะ คือชื่อลิซซี่ใช่ไหมจริงๆเป็นชื่ออลิซาเบธแต่ว่าเราเรียกกันลิซซี่ถูกต้องมา อ๋อลิซซี่มันเป็นชื่อกองกำลัง ไอ้นี่กองกำลังเลยนะ กองกำลังของ โจรสลัดของอลิซาเบธลิซซี่ลิซซี่ดวงเงี้ยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมเอาไอ้พวกนี้ไปเคลียร์ด้านล่างก่อนผมอยากจัดการกับพวกนี้มากเลย แล้วมี settler หนึ่งก็ถือโอเคเดี๋ยว falconet ลืมไปเลยมี falconet อยู่ตรงนี้โอ้คนตายแน่นอน 100% เดี๋ยวจัดการชวบใช่ โอเคเราจะไม่ทำภารกิจ ยิบย่อยพวกนั้นเราจะพามอร์แกนไปหาลิซี่เราก็จะจบภารกิจนี้แบบ สุดยอดให้ตายเถอะ
Morgan Black. Get your men aboard. I will take you to Florida.
ใช่แล้วเราต้องผลิตคนขึ้นไปใช่ป่ะ โอเคถือว่าคุยกันได้ถือว่าคุยกันได้ อย่างนี้ถือว่าโอเคกันอยู่โอ้ให้ตายเถอะ นี่ผม อะไรกันเนี่ยภารกิจนี้มันอะไรกัน ไม่เข้าใจเลยอะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ และคิดนึกสภาพดูแล้วผมไม่มีการขนส่งจากทางบ้านมาให้ผมให้ตายเถอะ แต่ผมอัปเกรดการ์ดก่อนรู้สึกว่าผมจะต้องเลือกการ์ดใบใหม่ ใช่มีหลายๆอย่างที่ผมจำเป็นที่ต้องใช้แต่ ทองไม่เท่าไหร่ เฮ้ยผมพูดไงดีอะ จะผมพูดยังไงดีอะมันมีการที่จำเป็นต้องใช้เยอะแต่ว่าเอาทรัพยากรเป็นหลักก็แล้วกันเพราะว่า น่าใช้เยอะพอสมควรอาหารนี่ตัวดีเลย ใช่ yes แล้วก็น่าจะจบภารกิจเพียงแค่นี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่จบคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดชอบกันนะถ้าเกิดผมแค่ไม่ดีห่วยแต่ไงก็ติชมได้แต่อย่าด่ากันฮะจนถึงตอนนี้ก็ เช้า ลาไปก่อนครับผมตัดคลิปฮะ